สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาเฮ็ดแกงเห็ดใส่หมูสามชั้นจ้า เครื่องแกงข้อยก็สิมามีบักอึอ่อนแล้วก็หมูสามชั้น อันนี้บ่แม่นย่านางเด้พี่น้อง แม่นอ่าใบอิหยังวะผักผักสปีสปินาซีผักอิตาเลียนแซ่บอยู่เลยหวานหวานเขียวงามใส่แกงพี่น้องก็สิมาปั่นเอาปั่นใส่แกง ปั่นแทนยานางพี่น้อง มันก็สิหอมอีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็สิแม่นปั่นแล้วก็ใส่หัวสิไคร้ลงไป อันนี้ก็สิมาคั่วหมู ให้หมูสุกจักหน่อยหนึ่งเนาะน้ำมันมันเยิ้มๆหน่อยหนึ่งก็ใส่น้ำยานางไปเด้อเออบ่แม่นบ่แม่นยานางน้ำผักสปินาสิผักอันนี้มีวิตามินหลายหลายพี่น้อง อันนี้ก็สิแม่นข้าวเบื่อก็ได้พี่น้องเอ้ยข้อยสิไปตำมาแล้วข้อยสิไปตำปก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 จนมันแหลกแหละตำมันแหลกดีๆพี่น้องก็สิบ่แหลกปานใดเด้อันนี้ก็เห็ดเห็ดอิตาลีพี่น้องบ่มีมีบ่มีเห็ดละโงกแกงก็แซ่บคือกันแหละนี่เห็ดอันนี้นะอร่อยดี ใส่น้ำมาน้ำปลาร้าลงไปน้ำปลาแดกน้ำปลาแดกน้ำคะนอก็ตองเอาเด้อย่ายันก้างปานน้อยๆมีก้างเด้พี่น้องอันนี้สิก็ผงนัวก่อนเนาะผงเทวดาใส่บักอึอ่อนคนๆให้มันเข้ากันพี่น้องเบิ่งๆฟดอยู่โวยๆ <laughs> บ่เผ็ดกันพะใส่ไปจักเม็ดหนึ่งพี่น้องสุกแล้วหาก็บ่เห็นมาเด้อจ้า อันนี้แกงเห็ดเด้อจ้ะสุดท้ายก็สิใส่ข้าวเบื่อแล้วพี่น้องก็บ่ใส่พร้อมกันก็ย้านมันติดหม้ออันนี้แม่นข้าวเบื่อเขาเด้ตองเอาใส่หมดมันก็เป็นตอนโคโลเคเลอยู่เบิ่งพี่น้องสีข้นงามบ่นี่ก็ข้นน่ากินอยู่ได <laughs> แกงเห็ดแกงเห็ดละโงก <laughs> เว้าปลอบใจเจ้าของแกงเห็ดละโงก <laughs> เบิ่งแซ่บบ่นี่สีสันน่ากินฟดองลงองลงอยู่เห็นบ่สุดท้ายข้อยก็สิใส่ผักลงไปพี่น้องตามด้วยบาซิลิโกใส่แทนผักกะแยงเนาะอ่ะแค่นี้แหละบ่มีหยังยากก็แต่งกินนะพี่น้องเสร็จเรียบร้อยมาจ้ากินนำกันเด้อจ้า
แค่นี้
ก็เลยกินแล้วถ้ามักถ้าชอบก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย